บ่ขมหน่อไม้โต แม่ว่าแม่สิไปเก็บมาให้โต ต้มให้โตกินลองเบิ่ง มันสิหอม หอมคือกับหน่อไม้ฮวกอะนะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งคุณแม่เพิ่นสิแกงหน่อไม้เนาะบัดนี้เนาะ
แกงหน่อไม้กินเที่ยง
ครับ แกงหน่อไม้กินเที่ยง หน่อไม้เพิ่นก็ฟดลวกๆ แล้วพี่น้อง ฟดลวกๆ ลวกๆ เลย เดี๋ยวนี้คุณแม่เพิ่นกำลังยองยานางอยู่นะ
เป็นหยังเพิ่นจั่งอยากไปเฮ็ด ครับ ของอันใส่ไก่อันอยู่ทุ่งนา เฮือนอยู่ติดอันหน้าวัด วัดขะแป้งหั่นน่ะ มันลดเสียงสะท้อนอยู่บ่เซาของมาตูมค่ะ
โอ้
เขาเลยสิไปเฮ็ดเฮือนอยู่ทุ่งนาบาดนี้
อ๋อ
มันเข้ากิ๊บบ่ได้
ฮะ
หั่นนะ เวลาเอาเฮาไปถ่ายทำให้ไปถ่ายอยู่ทุ่งนามันจั่งสบาย
อ๋อ
มันเว้าอย่างซี้ อันนั้นหั่น มื้อแม่ไปโฆษณาให้เขาหั่น อีหยัง
คุณแม่เพิ่นกำลังยองยานางเนาะพี่น้องเนาะ มันใส่น้ำหลายแท้แม่
นี่บ่ บ่หลาย
พอดีบ่ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง น้ำยานางแล้วเนาะ ยานางใหม่ๆ เลย โอ้ย ยองบิดจังซี่บ่
บิดกันเบ็ดจังซี่เลย
บิดให้มัน น้ำมันออก น้ำนั้นเฮา ยามนั้นเฮาก็กรอง กรองใบมันออกเนาะ
อันนี้ค่ะ มันน่าจะกรองเอาแนวกรองใบนั่น
พ่อเด่นนั่นใส่ไมค์เด้อพี่น้อง เพิ่นอันนั้น เพิ่นเปิดเพลงบ้านข้างกันนี่ล่ะ เปิดซุมื้อ พ่อเด่นเริ่มสิถ่ายคลิปยากแล้ว เพิ่นเปิดค่อยๆ ฟังแต่เพิ่นก็ไคอยู่ ฮ้อนเอาเนาะ ขนาดบดอะไร
เห็ดปวกอันนั้นแหละสิออก เห็ดปวกป่าเนี่ย เห็ดป่ากับปวกพริก บัดนี้บวกนะ เพราะว่าไปซ่อมนี่ เขาบ่ไปเพิ่นมื้อใดก็คือเกลี้ยง <laughs> คือเฮาไปมื้อนั้นเฮาไปแวะเข้าเบิ่งหั้นนะ
เออ
ยังบ่มีวี่แวว บัดบักเดตื่นแต่มาบักเดไปอันวัดไปหาบออกมาหั้นนะ
ป้า
มาขายได้เงิน 1,800 เนี่ย อันที่เฮาแตกไปเบิ่งอะ เห็นแต่ฮอยหั้นนะ
เราก็ได้หลายแท้
ห้วย มันเห็ดปวกมันดอกใหญ่ ดอกส่ำนี่แล้ว แนวเจือเข้ามานี่ล่ะ เห็ดปวกอันนี้หั่น คันขามันก็ขาใหญ่แล้วมันหันยาว
เห็ดปวกอิหยังก่อน
เขาซื้อโลละ 300 เห็ดปวกขายาว เห็ดปวกขาว
เห็ดปวกขาว
มันบ่แม่นเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบมันสิขาสั้นอ้วนๆ มันถ้าออกพร้อมเห็ดปวกหยิกปวกดำ เห็ดปวกตาบ
พี่น้อง หน่อไม้ลาว หน่อไม้บงหวานเนาะแม่เนาะ ฟดดวกดวกดวกเลยพี่น้อง
ไผว่าคนนั่นสุรินทร์บ่มีป่าเห็ดแกงเห็ด ป่าเห็ดพวกเห็ดเผาะเอามาลงตลาดนี่ทางสุรินทร์เบิด
ผู้ใดกินแกงเห็ดบ่เป็น
นี่ จัดกินเลย
<laughs>
เฮาเลยบ่สู้ โอ้ย ข้าวก็ข้าว ข้าวเจ้านี่ก็แม่น บอกอันข้าวเจ้า
ครับพี่น้องเพิ่นอยู่ยองแล้วเนาะ
ต้องมีปลาแดกให้ ฉีกขึ้นเรื่องตักใส่ เพิ่นหัวขวัญแม่
เนี่ยเฮามักเนาะ
เออ แม่ลิ้นบ่ได้
เนี่ยเฮามัก เฮาก็กินประจำนะ
แม่จะบ่ทิ้งเลย อันกินประเภท
ต้มจักน้ำแม่น
น้ำเดียวนี่แหละสำหรับแกง
เอาขึ้นเย็นน้ำออกซั่น
เอา ก็เย็นก็ล้างแล้วใส่น้ำยานาง
บ่ โอ้ เพิ่นเย็นน้ำออกใส่ยานางเนาะ พ่อเด่น พ่อเด่นเฮ็ดบ่เป็น พ่อเด่นได้ถามเพิ่น เย็นน้ำออกแล้วเพิ่นก็ล้าง ล้างแล้วก็ใส่น้ำยานางเนาะแม่ อ๋อ เพิ่นเปิดเพลงเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเด่นสิได้ใส่ดนตรีพร้อม เปิดเพลงแต่ยามพ่อเด่นถ่ายคลิป ปานว่าฮู้จักกะดอกกะเดี้ย หน่อไม้ลาวพี่น้อง หน่อไม้บงหวานที่ว่าหน่อใหญ่ๆ ที่พ่อเด่นถ่ายเมื่อวานนี่ล่ะ
น่ะ จึงจะบ่มีฮอดขมจังน่ะ ลืม นี่มันเอายานางเฮาแกงอันนั้น
มันก็จะ
ตอนแลงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มจังเมือก็ได้ สักกะมานอนถ่ายอยู่เฮือนแม่เฒ่าเจ้าของ จังใกล้ คันว่าอันบ่เมือเที่ยวเมือก็ได้ ก็เฮือนก็อยู่หั่นก็มีบ่อนอยู่บ่อนนอนอยู่แล้วเนาะ ต้องรักคือดินได้จังได้ก็ว่าจังซี่เลย คันว่า โอ๊ย มันบ่ได้เงินไปเฮ็ด มันแล้วใจบ่รักมันเทื่อถ่ายเทื่อมันบ่พอวิวมันก็บ่ได้แล้วแน่นอน
เฮ็ดไปเฮ็ดมาสิเบื่อ เฮ็ดอันนี้ ขี้คร้านเฮ็ด ขี้คร้านถ่ายแล้วก็เซาถ่ายซั่นล่ะบาด
แม่น
มันต้องคนขยันอีหลี ต้องใจรักพร้อม เฮ็ดคลิปนี่ใจบ่รักเฮ็ดบ่ได้ดอก
มันบ่ได้ว่าหลายน้อยเอ้ย
มันคืองานสำบายอยู่ดอก เฮ็ดไปเฮ็ดมาสิเมื่อยสิล้า ถ่ายคลิป
เราต้องใช้สมอง
ใจอันดับแรกคือใจล่ะมาก่อน ถ้าใจรักก็เฮ็ดได้ล่ะ ผู้ใดก็ได้ อันดับแรกคือใจ
เฮ็ดแล้วก็สบาย เฮาถ่ายแล้ว เฮามาลงคลิปลงหยังแล้วก็เห็นนั้น บ่ได้ย่างทำงานคือลูกน้องคนใดเนาะ
คนใจบ่รักก็เฮ็ดบ่ได้ อยู่กับใจอันใดก็ได้
ฉันสิเว้าคือมันเนี่ย เพื่อสุด
เพิ่นว่า
นั่งเล่นเบิดคืน มึงเล่นได้แค่เฮ็ดคือบัก
นี่เฮาได้เป็นนายเฮาเด้ บัดนี้คนก็เบิ่งเฮา คนมักเบิ่ง
บาดที่นี่หั่นมันมีเงินแล้ว มันย่างไปใส่ เขาก็ขอ คือมันอยู่
ครับ สบาย พี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ใส่อัน คุณแม่เพิ่นก็ใส่ยานางแล้วนะ ใส่ยานางแล้ว
ได้ล้างเห็ดใส่
บัดนี้สิเอาเห็ดใส่ เพิ่นสิล้างเห็ดใส่นะ เอาเห็ดอิหยังใส่
สิล้างเห็ด เห็ด มีน้ำอุ่นนี่แม่เอามากองไว้ถ้าใส่เห็ด
เจ้าสิล้างหยัง ล้างเห็ด เห็ดหยัง
อันนั้นเห็ดปวกอยู่ในถุง
โอ้
แม่เก็บมาเมื่อคืน
โอ้ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นบ่ทันได้เห็นอยู่ดอก
อันนี้น้ำอุ่น ที่เอาเห็ดลงน้ำอุ่นอันนี้หม้อ
อ๋อ
ล้างน้ำอันนี้
อ๋อ นี่เราสิเอาเห็ดอันนี้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดที่เราไปหามาเมื่อคืนนี่ว่าซั่น จักไปหาตอนใดดอก พ่อเด่นก็บ่เห็นนำดอก
โอ้ย จนสิแจ้งแล้ว
พ่อเด่นก็คานอนเนาะ ยามนอน
อันถึงเวลาแม่ไป
ยามมื้อเช้าเห็นเพิ่นได้มาโลด จักเพิ่นไปหาเถิง
อยู่บ่ได้เด้อ คันยามอยู่ ยามหยังมันมีแม่จะอยู่บ่ได้นี่ เห็ดขาวแบบนี้ ออกเทื่อละดอกสองดอก
เห็ดปวกมันบ่น่ะ ตีนมันน่ะ
เห็ดปวกขาวเขาเอิ้น
เห็ดปวกขาว
ออกเทื่อละดอกสองดอกเท่านั้น
ออกบ่หลายติ
มันเป็นหมู่ดอก กับเห็ดไข่ เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นอันแจ่วนำ
เจ้าก็ได้กวดอีกแล้ว เจ้าเฮ็ดลง
เออ สิเอากวดออก
เออ เห็ดปวกพี่น้อง ได้จักดอก
โอ้ย บ่อนละดอกสองดอกนะเห็ดปวกอันนี้มันบ่เป็นหมู่
น้องอีคิวอยู่เฮือนพ่อเด่นเด้อพี่น้องเด้อ น้องอีคิวเพิ่นเบิ่งการ์ตูนอยู่
เห็นหน้าแม่
เดี๋ยวพ่อเด่นสิถ่ายทำคุณแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินแล้ว แล้วพ่อเด่นก็จะไปพักผ่อนกัน ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเนาะ พ่อเด่นเฮ็ดเวียก
ฮ้อนก็ฮ้อน
พ่อเด่นเฮ็ดเวียกมา พ่อเด่นก็เมื่อย
ฮ้อน
สิเซาจักหน่อย พ่อเด่นก็สิเฮ็ดเวียกต่อนะวะ ฆ่าเวลานอนอยู่ซื่อๆก็บ่ได้อิหยังพี่น้องเอ้ย
โอ้ย บ่ได้เด้อ เฮาต้องหาใส่ปากใส่ท้องเฮา
เพิ่นสิเอาเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้อง
ยังบ่ทันได้ไปเอาอยู่ อันปลูกไว้ค่ะ
จักหน่อยก็หมดเห็ดก็บ่ได้กินแล้วพี่น้อง
บ่ได้กินเลย แต่ซั่นแม่สิเว้าก็สิไปท่าวันนั้นวันนี้นะ มันบ่ท่าเฮาเด้อ มันเป็นยามเด้อ
สิได้กินแต่อันเฮาอัดตู้ไว้อยู่
อ้าย สร้างเว้าแท้ ผู้ใดสิไปเอาตั้งแต่เดี๋ยวไปตู้มากินเนี่ย
เออ
เอาอัดไว้หั่น เพราะมันออก เที่ยวไปหาเก็บมากินเอง
บัดมันหมด
ยามมันบ่มี เห็นบ่แม่ บ่ ถืกบ่ แม่รู้ เห็นบ่ มันนี่เห็ดยูคาน่ะ เห็นบ่ ออกระดับเลยนี่ บ่คือตะเก่า
บ่ออกซ้ำติ
เออ เห็นบ่ คันบ่สาวเอาก่อน เฮาเกือบบ่ได้แม่นบ่
แม่น
เห็นบ่หั่น บาดนี้ไปหาทำไมเขา เอ้ย จกอ้อหอบอ้อหอบ พอจะเพิ่นขนไปขายแล้วเพิ่นสิอัดไว้กิน เพิ่นว่าบาดนี้
เออ
หาไปอัดมากินบ่ โอ้ย เสียใจเอ้ยว่ะ
คิดบ่ทันติ
เออ เสียใจว่ะ มึงได้หลายแล้ว ห้วย ข้อยบ่ขายจักหน่อยนี่แล้วว่ะ ข้อยก็ได้เต็มตู้ลูก เออ คันบ่เอาไปนั่นไปนี่ แฮงบ่มีบ่อนใส่นี่ว่ะ
แม่ยายจันลาลาวฉลาดเด้ ลาวรู้จัก
คันเฮาบ่ได้ไว้กินแล้วอย่าพาวเอาไปขาย คันเฮาบ่ได้ใส่ตู้แล้วค่ะ
บัดยามมันบ่มีเนาะ มันบ่มีกินแม่นบ่
คันอัดไว้ซะแหละ ถ้าผู้ใดไปแล้ว ข้อยบ่ขายว่า ไว้ให้แต่ลูกข้อยกินว่ะ ข้อยบ่ขายว่า สิถุงเท่าใดข้อยบ่ขายว่า คันมันมีอันสู่คนอยู่ ต้องใช้สมองก่อน แม่อย่าพาวเห็นเงิน เงินนี่เอายามใดก็ได้ เห็ดนี่มันเอาบ่ได้ เขาว่าอย่างนี้ มันเบิดแล้วเบิดเลย เขาว่าเนี่ย
ไปซื้อนำเขาก็แพงละบาด
โอ้ย ลองเบิ่งหั่นน่ะ แพงแล้วก็ว่าจุ่มเลยว่า
ช่วงหน้าบ่มีเนาะ
ห่วย แม่ได้ขายไปเลยแล้ว อันช่วงแม่อัดมันเหลืออันที่เอาขนลงไปอ่ะ ห่วย สองตู้เนาะ งวดนั้นน่ะ เออ ยายตุ่น ยายตุ่นจ่มว่าตู้เย็นบ่มีเลย จ่มตู้เก่าให้ เราเอาของอีนางอ้อยมาใส่หั่นน่ะ วางหั่นน่ะ
เออ
แต่เก่าสองตู้อะไรเฮียงกันน่ะ อันที่ขนลงไปสองลังอะนะ เขามาถามซื้อแหละ ลูกมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย โอ้ย ลูกข้อยสิเอาลงกรุงเทพฯ เอาเมือกิน อยู่กรุงเทพฯมันแพง มันโลละ 200 300 พุ้น ขีดละ 30 บาท อีอ้อยเว้าหั่น
บ่กล้าซื้อกินเด้จังซี่
เอออีอ้อยเว้าว่าขีดละ
แพง
30 บาท อีแม่ข้อยหิวแฮงหลาย ข้อยอยากกินแฮงหลาย ข้อยเอา 2 ขีด มันเว้า น้ำอันเต็มถ้วยข้อยก็ซดนั่นเนาะ อีอ้อย
เพิ่นมักเห็ด ป้าอ้อย แม่อ้อย
ไหวว่ะ แม่หั่น อยากไปซื้อกินเด้อว่าบาดนี้ คันแม่ได้มาอยู่จังซี่แล้วหั่น แม่ไปได้แล้วหั่น
มันฮ้อนปานนั้นบ่แม่
ฮ้อนอยู่ ฮ้อนก็ไคอยู่ดอกมือนะ
เพิ่น
แม่เก็บมา มื้อเก็บมัน
เพิ่นแช่น้ำฮ้อนเนาะพี่น้อง เห็ดเพิ่น
ล้างออกมา ตกแฮงแล้ว ถ้าตกแล้วก็บ่มื่นหูมื่นตาแล้ว
อ๋อ เพิ่นเบิ่งนำมันธรรมชาติเนาะพี่น้อง
เพราะว่า มดปีกมดขึ้นเฮือนนู่นนี่แหละ
อ๋อ ถ้ามด
มันบ่เบิดง่าย
ถ้ามดปีกมาเพิ่นว่าน้ำสิท่วม โอน ฝนสิตกหลายแฮง
บ่ใส่หลาย เห็ดมันบ่แซ่บ
ใส่พอแซ่บๆ ไปเนาะ
ยังบ่แม่นแกงเห็ด ใส่แกงหน่อไม้ ใส่คนซื่อ ผู้ใดมาแต่กรุงเทพฯแล่นมาหาแต่เฮา บัดจุ่ม บัดพ่อผัดแม่ผัดขายปลาลูกเนาะ ฮู้ว่าลูกมัก ฮู้ว่าลูกกินก็ได้ว่ะ ข้อยก็เอาไว้ให้ลูกข้อยเด้อ อันนี้ข้อยบ่ขายจักเทื่อ คันบ่เต็มตู้เต็มอันนั้นข้อยก็เอาไปขายว่ะ เฮาต้องเก็บไว้กิน เฮามักเด้ซั่น คือจังซี่แหละนี่ อย่าว่าได้ว่ายามมันมีหลายๆ เบื่อแล้ว พอแล้ว อิ่มแล้ว บัดยามมันบ่มีมันสิอยาก
อยากคือเก่า
ว้าย
แม่นความเจ้านะ
มันสิอยาก มันสิแซ่บตอนมันบ่มีพุ้นอีหยัง
แม่น คันมีหลายๆ มันก็บ่อยากนะ
มีหลายๆ ก็ว่าบ่อยากแล้ว คันแนวกินอิ่ม แนวมันมี แนวมันบ่มีพุ้นติบาด
อยากนะ
อยากนะ โอ้ย อยากกินแกงเห็ดฮ้อนๆ นี่เนาะ ก็ยังว่าได้บาด
เฮาได้กินแล้ว เฮาได้อัดเต็มตู้แล้ว
ว้าย อยากยามใดเฮาได้กินเฮา
ยามเห็ดบ่มีเนาะพี่น้อง
เขาอีลินมาถามซื้อเดี๋ยว โอ้ย กูบ่ขาย กูเอาไว้ให้ลูกกู มาหาเขาขึ้นมา แล้วเขาขนลงไปอัดไว้กินอยู่กรุงเทพฯพุ้นว่ะ แล้วก็จะถุงแน่ ถุงนั้นได้มันบ่หลายว่ะ บ่หลายนั่นได้สองตู้แหละ เพิ่นยังว่าอีก บ่อยาก 100 ตู้ กูบ่อยากขาย มันสิเป็นหยังล่ะ สูไปหาขาย สูก็กินเลย สูก็ไปหาซื้ออะไรเงินพุ่นตลาดอากาศบ่อึดว่ะ
เออ
มีตู้เย็นทุกคนนี่ยังบ่พากันอัดไว้ว่ะ
เออ เก็บมาฟ้าวขายหมดทุกคน
ฟ้าวขายหมด
ผู้ใดก็ได้ ขายพ่อค้าคนกลางว่าที่เขากดราคาว่าซั่นนั่น
30 บาท โลหนึ่งค่ะ ลวกก็เขามีแต่ดอกงามๆ
หายากวะ หายากว่าซั่น
แล้วก็เขาบ่เฮอขายาวอีก
เออ
เขาให้ตัดครึ่งกลางครึ่งกลาง
เขาบังคับอีกต่างหาก
เออ
แต่ปานนี้ โอ้ย
แต่ปานนี้ ขายนี่หั่นขาย
แต่ปานนี้ยังพากันขายกุบทีบกุบแดน
ขายกุบทีบ บาดนี้หั่น บาดหายากแล้วบาดนี้แล่นมาวุ่นมั่นวุ่นมั่นนะบาดนี่แหละ ยังว่าเป็นหยังติ บักเด่นมันอยู่ดี ดี ดี ดีหยังติ
เออ
ตู้เย็นกูเฮือนกูเขาเข้าได้เบิด
เออ
บักเด่นบ่อยู่แล้วจะฟันนี่ได้ ว่าหั่นว่า
เออ
อันนี้หั่นอยู่บ่อยู่เขาหั่นบ่ได้เข้าหน้าต่างเขาเข้าประตูเขางัดแตกเปาะแล้วก็เข้าไปเอาแล้วก็ตีตะปูคืนให้คือเก่า
เออ
เออ ปีกายให้มีแต่เห็ดพวกดอกฮาวอีหยังอีสั้นนี่
เออ คันอยู่นำผมบ่มีคนกล้า
ไอ้บ่มีไผกล้า แล้วว่า โอ้ย อย่าเอามาอีหยังก็อย่าเอามาไว้ในตู้แม่เด้อ ไว้แต่น้ำหั่น ไว้แต่แนวกินแม่หั่น
เออ
แม่ว่าอย่างนั้น
โอ้ย คนกล้าว่าขอแต่ขอซื่อก็บ่กล้า
เอาว่าเอาหาเรื่องเอาแต่เห็ดแซ่บๆ ไปได้บัดนี้ขาใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ก็คือเห็ดปวกตามเฮาอัดเป็นดอกไว้ให้ลูก
เออ
มึงรู้บ่เก่งนะ มันอัดแล้วแล้วหั่นกระต่าหนึ่งอัดได้สองถุงหนึ่งได้น้อยเลย
เออ มันยุบลงเลย
มันยุบลงแล้วหั่น เอ้ย นี่น้อย อันนี้เหรอ 100 200 ยังว่ามาตีใส่หน้าเฮา ผู้เฮาเฮ็ดพอทำอีก
เออ ครับ
ไปหายังบ่พอเด้
พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง